ทีมแพทย์และพยาบาลฉุกเฉินสกายด็อกเตอร์ ลำเลียงผู้ได้รับบาดเจ็บอาการหนักขึ้นเฮลิคอปเตอร์ส่งไปยังโรงพยาบาลเพื่อให้ได้รับการรักษาอย่างรวดเร็วเป็นเหตุการณ์จำลองการซ้อมเสมือนจริงรับมืออุบัติเหตุ บริเวณถนนสายบ้านแม่กำปองกิ่วฟินตำบลห้วยแก้วอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นเส้นทางโค้งลาดชันและคับแคบเคยเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง และที่สำคัญเป็นเส้นทางผ่านชุมชนท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวหนาแน่น ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดเชียงใหม่ จึงใช้เป็นสถานที่ต้นแบบในการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานด้านบรรเทาสาธารณภัยสาธารณสุข กำนันผู้ใหญ่บ้านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการซ้อมแผนเผชิญเหตุ โดยจำลองการเกิดเหตุรถยนต์เสียหลักตกลงไปในเหวลึก มีผู้ได้รับบาดเจ็บกว่าสิบรายเพื่อให้ผู้เข้าร่วมสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกต้องและรวดเร็ว
ก็ผนึกกำลังกันนะครับในการซ้อมแผนอุบัติเหตุอุบัติภัยหมู่นะครับกับทีมสกายด็อกเตอร์ของทาง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่นะครับเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวนะครับว่าแหล่งท่องเที่ยวแห่งนี้นะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีมาตรฐานพร้อมที่จะดูแลนักท่องเที่ยวนะครับซึ่งเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลครับที่ต้องการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็เป็นการท่องเที่ยวที่ปลอดภัยครับ
โรคที่รักษายิ่งเร็วยิ่งดี อย่างเช่นโรคหัวใจขาดเลือดเป็นต้น โรคสมองขาดเลือดเป็นต้น หรือว่าโรคที่ต้องผ่าตัด ส่วนใหญ่อุบัติเหตุนะครับอุบัติเหตุศีรษะบ้างอุบัติเหตุช่องท้องช่องอกที่จำเป็นที่ต้องรีบผ่าตัดนะครับ ก็กลุ่มนี้ก็จะถือว่าเป็นข้อบ่งชี้นะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือ การส่งต่อระยะเวลานานทางรถ เพิ่มความเสี่ยงต่อผู้ป่วย เช่นคนไข้ใส่ท่อช่วยหายใจมียากระตุ้นหัวใจหลายๆหลายๆตัว กลุ่มโรคอุบัติเหตุที่มีความแทรกซ้อนสูง หรือว่ากลุ่มโรคเด็กทารกแรกเกิดอะไรพวกนี้ครับ เราก็ใช้เฮลิคอปเตอร์ในการลำเลียงเช่นเดียวกัน
พื้นที่กว่าร้อยละแปดสิบของจังหวัดเชียงใหม่เป็นภูเขาสูงชันจึงเป็นพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บเป็นไปด้วยความยากลำบากและล่าช้าในการนำส่งโรงพยาบาล ปีนี้จึงใช้ระบบการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยทางอากาศยานหรือสกายด็อกเตอร์มาช่วยดำเนินการเพื่อลดความเสี่ยงและลดการสูญเสียตลอดจนสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว
บริบทของสภาพแวดล้อมจังหวัดเรา มันมีความสูงชันกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เส้นทางมันคดเคี้ยว คนไม่เคยชินเส้นทางก็ก็จะเป็นปัญหา แต่เราก็เอาไอ้ไอ้ ก็เรียกว่าสาเหตุของปัญหาต่างๆมาวิเคราะห์บูรณาการกัน แล้วก็พยายามหาวิธีการป้องกันให้มากที่สุด ทำพื้นที่ให้ปลอดภัยมากที่สุด ก็เรามีการศึกษากันอยู่ตลอดเวลาครับ ทบทวนบทเรียน แล้วก็พยายาม คือเป้าเราก็พยายามให้เข้าใกล้มาตรฐานสากลแหละครับ ลดจำนวนผู้เสียชีวิตบนท้องถนนลงมาให้มากที่สุด
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดเชียงใหม่เกิดอุบัติเหตุทางท้องถนนจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ครั้ง มีผู้ได้รับบาดเจ็บ เก้าร้อยหกสิบสี่ คน เสียชีวิต หกร้อยสามสิบสี่ คน ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดเชียงใหม่ จึงใช้เป็นบทเรียนในการรณรงค์สร้างจิตสำนึก เพื่อกระตุ้นให้ผู้ใช้รถใช้ถนน คำนึงถึงความปลอดภัย ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ และลดการสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน สมครางเครือบุญ ไทย พี บี เอส รายงาน